สงบศึกสีส้ม ปิยบุตร โพสต์รูปกอดคอพิธา หลังเคลียร์ใจเกาเหลา นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่า ผมได้คุยกับคุณทิมเรียบร้อยแล้วครับ ปรับความเข้าใจกันได้ดี ผมยืนยันว่าในสถานการณ์หัวต่อหัวเลี้ยวทางการเมืองเช่นนี้จำเป็นต้องมีพรรคก้าวไกล ผมสนับสนุนให้พิธาและผู้บริหารพรรคนำพาพรรคก้าวไกลสู้ต่อไปในสนามเลือกตั้ง ผมต้องขอโทษพนักงานพรรคทีมงานที่ประจำอยู่ทุกจังหวัด เครือข่ายต่างๆ เพื่อนสสและผู้สมัครสสสมาชิกพรรค และผู้สนับสนุนพรรคทุกคน ที่สร้างความกังวลใจและทำให้ทำงานกันอย่างยากลำบาก ขอให้ทุกคนร่วมกันสู้ต่อด้วยกัน ช่วยกันทำตามความฝันของทุกคนที่ร่วมกันสร้างมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลครับ ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็โพสต์เฟซบุ๊กเช่นกันว่า ได้คุยกับอาจารย์ปิยบุตรแล้วนะครับ ปรับความเข้าใจกันด้วยดีในการทำงานการเมืองแน่นอนว่ามีความเห็นที่แตกต่างกัน มีแนวทางการทำงานไม่เหมือนกันเป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายเราทั้งสองคนยังมีอุดมการณ์เป้าหมายและความฝันเดียวกันดังนั้นเราจะเดินทางร่วมกันต่อไป ผมต้องขอโทษพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจด้วยครับแต่ผมยืนยันว่าการพูดคุยกันแบบเปิดอกครั้งนี้ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น เรียนรู้ร่วมกันและจะทำให้พรรคเติบโตแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม พิธาฝากถึงปิยบุตรพอได้แล้วเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำชี้ก้าวไกลกำลังเข็นครกขึ้นภูเขาสู้กับอำนาจรัฐด้วยทรัพยากรจำกัด นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความระบุว่า มีคนเขาว่าไว้ว่าถ้าเวลาตัดต้นไม้6 ชั่วโมงฉันจะใช้เวลาลับขวาน4 ชั่วโมง ในขณะที่ผมทบทวนตัวเองและการทำงานของกองอำนวยการเลือกตั้ง เราอาจจะมีเวลาอีก3 เดือนที่เหลือหรือน้อยกว่าผมเห็นว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่2 ทางที่จะเกิดขึ้นได้ อยากให้คุณปิยบุตรทบทวนเช่นกัน 1. คุณปิยบุตรต้องเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ เลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ ทำตามที่คุณธนาธรเคยขอไว้ กลับมาช่วยกันเท่าที่กฎหมายอนุญาต ทำให้คนที่เคยประมาทอนาคตใหม่ก้าวไกลคิดผิดและอนุญาตให้ผมและอีกหลายร้อยชีวิตที่พรรคมีสมาธิในการทำงานโค้งสุดท้าย หรือ 2. ปล่อยให้เราเสียสมาธิจนเราลืมไปว่าศัตรูตัวจริงของเราคือใคร ทิ้งโอกาสในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ ทิ้งหยาดเหงื่อแรงงานของสมาชิกพรรคทีมงานพรรค และปล่อยให้3 ป.ยังสืบทอดอำนาจต่อไป ผมไม่แน่ใจว่าคุณปิยบุตรจะทำแบบนี้ไปอีกเท่าไหร่ ผมว่าพอได้แล้วครับ แล้วมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะต่างคนต่างทำก็ตาม ปิยบุตรโต้กลับพิธา ลั่นเอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้ผม ถามใครกันแน่ มือไม่พาย เอาเท้าราน้ำ ใครจับมือเสือเปล่า ยันรักและสนับสนุนพรรคก้าวไกล บอกพี่น้องร่วมอุดมการณ์ตั้งแต่พรรคยังเป็นวุ้น ถ้าคิดถึงความถูกต้องต่อสู้คงปล่อยผ่านไม่ได้ นายปิยบุตรแสงกนกกุลได้โพสต์ข้อความตอบโต้นายพิธาริมเจริญรัตน์ระบุข้อความว่า ผมเพิ่งได้อ่านที่คุณพิธาเขียน เอาดีเข้าตัว เอาชั่วให้ผม ทั้งหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเขียนอธิบายให้ฟังทั้งหมดยาวๆ ผมไม่อยากพูดเรื่องคุณพิธาเลย ที่ผ่านมาพยายามวิจารณ์พรรคอย่างตรงไปตรงมา ไม่พูดถึงตัวบุคคล แต่คุณพิธาก็ให้เกียรติโพสต์สื่อสารถึงผมโดยตรงขนาดนี้ ก็ถือเสียว่าคุณพิธาคงอยากคุยกับผมในที่สาธารณะ ผมจึงจำเป็นต้องตอบโดยละเอียดทุกประเด็น ประชาชน สมาชิก ผู้สนับสนุนพรรค จะได้รู้เสียทีว่าคุณพิธาเอารัดเอาเปรียบพวกผม ทีมงาน พนักงาน ทีมจังหวัดทั่วประเทศสส และผู้สมัครสสเพียงใด ใครกันแน่ มือไม่พาย เอาเท้าราน้ำ ใครกันแน่ จับเสือมือเปล่า